ลองมาดูกันนะคะว่าถ้าโมเลกุลซับซ้อนขึ้น เราจะตั้งชื่อมันอย่างไร อย่างเช่นโมเลกุลสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ เราก็ต้องหาคาร์บอนที่ยาวที่สุดก่อนเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งก็ดูเหมือนว่ามันจะอยู่ที่ล่างสุดตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 คาร์บอน คาร์บอน 8 ตัวเราเรียกว่าออกเทน แต่เราจะเรียกโมเลกุลนี้สั้นๆว่าออกเทนไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังมีหมู่ฟังก์ชันอื่นๆอยู่บนนี้ด้วย นอกจากนั้นหมู่ฟังก์ชันนี้ยังมี priority มากกว่าโมเลกุลของคาร์บอนด้วย โมเลกุลนี้ไม่ได้เป็นแค่อัลเคน และแน่นอนค่ะว่าเราจะต้องตั้งชื่อหมู่ฟังก์ชันที่มี priority มากกว่าก่อนอัลเคนนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากหมู่อะมิโนตรงนี้ ซึ่งจะทำให้โมเลกุลนี้เป็นเอมีน อะมิโนตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ยังมีวงแหวนเบนซีน เบนซีนเป็นหมู่ฟังก์ชันที่เรียกว่าหมู่ฟีนิลนะคะ ซึ่ง pH มาจากภาษากรีก หรืออาจจะเป็นภาษาลาตินของคำว่าแสง เพราะว่าเบนซีนเกิดขึ้นครั้งแรก อากาศรอบๆแสงไฟนะคะ มันก็เลยถูกเรียกว่าหมู่ฟีนิล และสุดท้ายเราก็มี OH ตรงนี้ทำให้โมเลกุลของเราเป็นแอลกอฮอล์ หรือเราเรียกว่าหมู่ไฮดรอกซี เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเรียกว่าหมู่ไฮดรอกซี หมู่ฟังก์ชันต่างๆ เหล่านี้เราก็ต้องเรียกชื่อให้ครบนะคะ โดยเราจะเรียกชื่อตาม priority ซึ่งจากทั้ง 3 หมู่นี้ หมู่ไฮดรอกซีมี priority สูงที่สุดนะคะ หมู่ที่ทำให้โมเลกุลทั้งหมดเป็นแอลกอฮอล์ เราก็ได้ใช้ชื่อ suffix แล้วว่าเป็นไฮดรอกซี ต่อมาเราก็ต้องเรียงลำดับคาร์บอนเพื่อจะดูว่าคาร์บอนตัวไหนมีพันธะกับไฮดรอกซีตรงนี้นะคะ เราต้องเลือกคาร์บอนจากปลายข้างที่อยู่ใกล้ไฮดรอกซีมากที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็จะนับได้ว่ามี 8 ค่ะ เพราะฉะนั้นคาร์บอนตัวที่ 3 ที่มีพันธะกับไฮดรอกซีนะคะ ก็เรียกว่าเป็นออกเทน 3O ถ้ามันไม่ได้มี priority สูง เราก็จะเอาไฮดรอกซีไว้ข้างหน้า แต่ว่าไฮดรอกซีมันมี priority สูงกว่า เพราะว่ามันทำให้โมเลกุลเป็นแอลกอฮอล์หรือออกทานอล และเลข 3 เลขนี้ เราก็ใส่เพื่อบอกว่ามันอยู่ที่คาร์บอนตัวที่ 3 อย่างฟีนิล อยู่ที่คาร์บอนตัวที่ 5 เราก็เรียกว่า 5 ฟีนิลตรงนี้นะคะ 5 ฟีนิล แล้วตรงนี้ก็เป็น 8 อะมิโน และอะมิโนมาก่อนฟีนิล เพราะตัว A มาก่อน P เพราะฉะนั้นชื่อเต็มๆของโมเลกุลนี้ก็คือ 8 อะมิโน 5 ฟีนิล ออกเทน 3O ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ โมเลกุลนี้เป็นสารประกอบอะโรมาติก เพราะว่าวงแหวนเบนซีนตรงนี้นะคะ แล้วมันก็เป็นเอมีนเพราะหมู่อะมิโนตรงนี้ แล้วก็ยังเป็นแอลกอฮอล์เพราะหมู่ไฮดรอกซีด้วยค่ะ เราลองมาดูอีกโมเลกุลหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นวงแหวนเบนซีน ขอเขียนให้ชัดๆอีกนิดนึงนะคะ วงแหวนเบนซีน ลองมาดูหมู่ฟังก์ชันกันเลยนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นหมู่ฟังก์ชันที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หมู่นี้เรียกว่าหมู่ไนโตร ซึ่งมันอาจจะระเบิดได้ง่าย ในวิดีโอถัดๆไปอาจจะมีไนโตรกลีเซอรีนหรือ TNT ซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันระเบิดได้ง่ายๆ โมเลกุลนี้ก็มีหมู่ไนโตร หมู่ไนโตรนี้ไม่ค่อยมีความสำคัญในการเรียกชื่อค่ะ เราจะไม่เอามาตั้งเป็น suffix แต่ให้รู้ไว้ว่าตรงนี้เรามีหมู่ไนโตรนะคะ นอกจากหมู่ไนโตรแล้วเราก็มีหมู่โบรโม เราอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะคะ หมู่โบรโม แล้วเราก็มีหมู่อะมิโนตรงนี้ ขอเปลี่ยนสีแป๊บนึงนะคะ ตรงนี้เป็นหมู่เอมีน นี่เป็นหมู่เอมีนนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ จากทั้ง3หมู่นี้ หมู่อะมิโนจะมี priority สูงที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เรียกมันได้ว่า 1 อะมิโน 3 โบรโม 4 ไนโตรเบนซีน เมื่อหมู่อะมิโนจับกับวงแหวนเบนซีน มันก็จะมีชื่อเรียกพิเศษนะคะ เดี๋ยวจะขอวาดไว้ข้างๆตรงนี้ สมมุติว่าเรามีวงแหวนเบนซีนกับอะมิโน NH2 คืออะมิโนนะคะ เราเรียกมันว่าอะนิลีน เพราะฉะนั้นตรงนี้โมเลกุลตรงนี้เราเรียกว่าอะนิลีนนะคะอะนิลีน คราวนี้เดี๋ยวเราจะมานับคาร์บอนกันนะคะ เดี๋ยวจะขอเขียนอะนิลีนไว้ตรงนี้ก่อน เราก็จะนับจากตัวที่จับกับอะมิโนนะคะ จากนั้นนับไปทางที่จะเจอหมู่ฟังก์ชันก่อน ซึ่งก็คือทางนี้ 1 2 3 4 ตรงนี้นะคะ ในการเรียกชื่อหมู่โบรโมจะมาก่อนหมู่ไนโตร เพราะตัว B มาก่อนตัว N นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 3 โบรโม 4 ไนโตรอะนิลีนก็ตรงนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ 3 โบรโม 4 ไนโตรอะนิลีน